ครับสวัสดีนะนะทุกท่านนะครับนี่ก็น้ำแดงน้ำแรกมาแล้วครับเตรียมเรือกันหน่อยครับ เดี๋ยวจะได้ ไปตามล่าปลากดคังกันครับผม กลับสวัสดีครับพี่พี่น้องที่รักกันชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็มาถึงฤดูการ ล่าปลากดคังแล้วครับน้ำแดงมาแล้วครับผมนี่เราก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับ
ถึงแล้วครับ
จุดหมายที่เตรียมลงเรือครับผม
น้ำแรกครับ
น้ำแรกของปี
เรือไปเลย
น้ำแรกของปีครับ
สำหรับหมายนี้นะครับก็ปากนายนะครับแม่น้ำน่านครับ
คันเชี่ยว
ตามหากดเหลืองกดคังนะครับวันนี้ไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ เอานี่นะครับเอซ่านะครับเอซ่าตัวที่สองครับแต้มที่สอง อันนี้ของช่างโอครับ ช่างโอแตกแล้วหนึ่งครับ ไซส์น่าจะสักเกือบเกือบโล จะมืดหน่อยนะครับ มืดหน่อยมืดหน่อย
ต้องประกังนะ
อืม งัดงัดงัด
งัดงัดงัด
ตรงนี้ตรงนี้
อืม
เอฟเอฟเอฟกิโลเนี่ย หมุนไปนะ โอ้โหครับนี่ครับช่วงพักเที่ยงครับโอ้โหกินคามือ นี่ครับนี่ครับผลงานช่างโอนะครับ ผลงานช่างโอครับ กำลังจะต้มมาม่าอยู่ครับดีน้ำร้อนไม่ลวก <laughs> เคยมีประวัติน้ำร้อนลวกตูดมาแล้วนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่
นี่เลยตัว
คันเกือบล่วงน้ำพี่น้อง
นี่
นี่
ตัว
เต็มปากนะครับเต็มปาก
เห็นปะ กำแหลกที่ต่างไปบรู้
อืม
นะเนี่ย
อ๋อ
ชอบแบบที่ดึงกัน
อืม
เอาติดได้ไงวะ
แต้มที่แต้มที่สามแล้วครับผม เอ๊ะสองสองกันเนาะ
อืม
เอซ่าสองครับ ช่างโอสอง เสมอกันอยู่นะครับ
อืมอืมอืม กินอย่างนี้โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอซ่าครับตอดอยู่ตอดอยู่ตอดอยู่
กดเหลืองเปล่า แยงนะ สงสัยเป็นขยงน้อย โอเค
เกตที่ปลายคันนะครับ คันที่เซนแบบดีมากครับ ปลาเล็กปลาใหญ่ตอด ตึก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 รู้หมดครับ
คันมิยาบิครับ
ยันกระตุกยันโคนมือ
เอ้ย คันมิยาบิฮะ
มิยาบิมิยาบิ
คันยูบิครับ โอ้เหวี่ยงไปข้าว ปลาเล็ก
ถ้าปลาใหญ่กินมันจะต่อตืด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 นะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นปลาเล็กโฉบ
หมดแล้ว เหยื่อหมดแล้ว
เดี๋ยวน่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะเป็นปลาเล็กครับผม เดี๋ยวพัก
ตัวมาก
ค่อยกินมาม่าก่อน น้ำเดี๋ยวน้ำจะเย็นไปซะก่อนครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง แค่นี้ก็สุดยอดละกลางป่ากลางเขา
อืมอืมปล่อยมัน
เดี๋ยวขออนุญาตกินมาม่าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาช็อตเด็ดๆให้ดูอีกทีครับ
โอ้ย
มานะครับนี่นายจัดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ
หลังจากกินมาม่าเสร็จนะครับไนท์ก็จัดเลยครับอีกหนึ่งแต้มครับผม
กดเหลือง ตัวนี้มันกดเหลือง อ่า
นี่
ตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่ครับนายเอฟ
ตัวที่สองครับ ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามตัวที่สามครับ ก็ตอนนี้แต้มก็เสมอกันครับสามสาม
มันได้สามตัวเมื่อไหร่
เอ้ยผมได้สามแล้วนะ
สอง กดกดทั้งสองตัวครับ สำคัญก็คือ
ระวังมือด้วยนะครับระวังมือด้วย
อยู่กับอุปกรณ์ เย่
บรรยากาศเนี่ยครับก็นั่งเฝ้ากันไปนะครับ มียุงเล็กน้อยนะครับ
โอ้โห เห็นไม่ได้เลยตัดให้เหลืองตัวเดียว
นี่นะครับนาเอสนาเอสจัดกดเหลืองอีกหนึ่งแล้วครับ
กดเหลืองกดเหลือง
เสียดายไม่มีช็อตเด็ดเนี่ยมันมืดไปหน่อยครับ กดเหลือง
สวยสวยตัวสวย
กดเหลืองสวยงาม
ครีครับ นี่ครับ ตัดเงี้ยงครับตัดเงี้ยงมีเรืออันตรายนะ
อันตรายมากอันตรายมากครับ ไซส์ ใช้ได้นะครับเนี่ยดูมือ
ระวังนะครับ ไปไหนแล้ว
ขวดน้ำเทียบขวดน้ำขวดน้ำสิบบาท ใสงามใสงาม
ไม่ออก
ลอง
เต็มเต็ม สิบห้า โอ้ย ร้อย โอ้โห
อ่าชูหน่อยชูหน่อยโอ้สวยครับสวย นี่นะฮะบรรยากาศ ปลามันกินแล้วก็นอนเนี่ยฮะนอนรอ นอนรอ ลุ้นอย่างเดียว บรรยากาศล่องเรือครับล่องเรือตอนกลางคืน ก็จะประมาณนี้ครับ กิ่งไม้มั่งอะไรมั่ง
กินคอครับ
ไหลอีกแล้วนะครับ โอ้ส่งจนกลืนไปเลยครับ กดเหลืองนะครับแต้มนี้ ใสสวย
กินกินกิน อ่ะ นี่หลุดนี่วะ
โอเค
ให้บาท
เออบรรยากาศนะครับรอคอยรอคอย ลำนู้นนะครับกำลัง ต้มมาม่ากันอยู่
กินได้นี่เหรอ เดี๋ยวมันก็ไม่หวานมาก
น้ำปัดนะฮะ
อืม บ่ได้บ่ได้ฟังหะก็ปองหมด ตึ๊ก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 เบิด ตึ๊ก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 เบิด